ยินดีต้อนรับสู่คฤหาสน์กลางป่า คฤหาสน์แห่งนี้อยู่ไกลแสนไกลและถูกห้อมล้อมด้วยป่าโอ๊กดำ ป่าที่ห้อมล้อมคฤหาสน์อยู่นั้นมีความมืดทึบ ทำให้อาจจะมีซอมบี้ที่จะกัดกินเราจนกว่าเราจะสิ้นลม creeper ที่พร้อมจะพลีชีพและระเบิดเราให้เป็นจุณ หรือโครงกระดูกที่จะพยายามยิงธนูทะลุหัวเรา การที่จะหาคฤหาสน์แห่งนี้ให้เจอนั้นเป็นเรื่องยาก หากหวังเพียงแค่โชคนำพา ดังนั้นการที่จะหาจึงต้องใช้แผนที่จากนักเขียนแผนที่ผู้มีฝีมือฉกาจ คฤหาสน์กลางป่ามีอยู่หลายแห่งบนโลก และคฤหาสน์แต่ละหลังก็จะมีความแตกต่างกันออกไป หนึ่งในความแตกต่างของคฤหาสน์แต่ละหลังก็คือขนาดของชั้นที่สาม คฤหาสน์กลางป่าจะมีสามชั้น โดยชั้นบนจะเป็นชั้นที่เล็กที่สุด ซึ่งขนาดของชั้นนี้จะขึ้นอยู่กับว่ามีห้องกี่ห้องและมีห้องอะไรบ้าง ทำให้ขนาดของชั้นที่สามของคฤหาสน์แต่ละหลังมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ส่วนชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองจะมีพื้นที่ใกล้เคียงกัน อีกหนึ่งความแตกต่างของคฤหาสน์แต่ละหลังก็คือประเภทของห้องที่มี คฤหาสน์แต่ละหลังมีโอกาสที่จะมีห้องซ้ำกันและไม่มีห้องบางประเภท แต่สิ่งที่เหมือนกันของคฤหาสน์ทุกหลังก็คือทางเข้า ทางเข้าของคฤหาสน์ทุกหลังจะเปิดอยู่เสมอ และถ้ามองเข้าไปก็จะเห็นบันไดที่นำไปสู่ชั้นที่สอง ส่วนด้านซ้ายกับด้านขวาจะเป็นทางเดินที่ถูกปูด้วยพรมแดงและนำไปสู่ห้องต่างๆในคฤหาสน์ นอกจากประตูที่เปิดอยู่ตลอดเวลาและบันไดที่อยู่ที่เดิมเสมอ หน้าต่างของคฤหาสน์จะอยู่บนชั้นที่สองกับชั้นที่สามเท่านั้น ส่วนชั้นแรกจะมีหน้าต่างแค่ที่ประตูเท่านั้น ทำให้ชั้นแรกของคฤหาสน์นั้นมีความมืดมากกว่าชั้นอื่น และทำให้มี monster อยู่เยอะ เมื่อกี้ผมได้เกริ่นถึงประเภทของห้องในคฤหาสน์เหล่านี้ ซึ่งประเภทของห้องนั้นมีหลากหลายมาก บางห้องไม่มีอะไรเลย บางห้องมีหีบสมบัติ และบางห้องมีกระทั่งบล็อกเพชร ทีนี้เรามาดูห้องต่างๆกันครับ ห้องที่หนึ่ง ห้องดอกไม้ ห้องนี้จะมีกระถางดอกไม้ห้าใบบังอยู่บนหิน cobble ซึ่งดอกไม้ในกระถางจะมีดอก allium สองดอก blue orchid หนึ่งดอก azure bluet หนึ่งดอก และ oxeye daisy หนึ่งดอก ห้องที่สอง วงแหวนฟักทอง ห้องนี้จะมีฟักทองแกะสลักหันหน้าออกมา และจะมีบันไดวางไว้รอบๆกำแพงเป็นวงแหวน และถ้าขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกันกับฟักทองก็จะเห็นว่ามีรางรถไฟที่วางไว้เป็นวงแหวนเช่นกันห้องที่สาม ออฟฟิศ ห้องนี้จะมีโต๊ะหิน cobble ต่างขนาดสองตัว มีกระถางดอกไม้ประดับอยู่บนโต๊ะ และมีเก้าอี้ไม้ต่างขนาดสองตัวมาคู่กับโต๊ะหิน ห้องที่สี่ ห้องตารางหมากรุก ห้องนี้มีพรมลายตารางหมากรุกปูอยู่ที่พื้น กำแพงของห้องถูกตกแต่งด้วยรั้วที่ทำมาจากไม้โอ๊ก และความพิเศษที่สุดของห้องนี้ก็คือหีบสมบัติที่วางไว้อยู่บนประตูทางเข้า ซึ่งสมบัติที่อยู่ในหีบนั้นมีโอกาสที่จะเป็นสิ่งเหล่านี้ ห้องที่ห้า วิหารทิวลิปขาว ห้องนี้มีหิน cobble วางอยู่รอบห้อง และมีกระถางทิวลิปขาวตั้งอยู่ระหว่างหิน cobble ห้องที่หก ห้อง X ห้องนี้เป็นห้องลับ นั่นหมายความว่าห้องนี้จะไม่มีประตูเหมือนห้องปกติ และวิธีเดียวที่จะเข้าไปในห้องเหล่านี้ได้ก็คือการทุบกำแพงเข้าไป ห้อง X มีหิน cobble วางเป็นตัว X ที่กำแพง และมีหีบอยู่ที่มุมห้อง ห้องที่เจ็ด ห้องแมงมุม ห้องนี้เป็นห้องลับอีกหนึ่งห้อง ในห้องจะมีใยอยู่ทั่วทุกมุมห้อง และมี spawner แมงมุมวางอยู่ที่พื้นห้องที่แปด ห้อง obsidian ห้องลับห้องนี้จะมี obsidian กองกันอยู่หลายบล็อก ซึ่งข้างในกอง obsidian พวกนี้ก็คือบล็อกเพชรหนึ่งบล็อก ห้องที่เก้า ห้องเสาไม้ birch ห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องลับ แต่ในห้องจะมีแค่เสาไม้ birch สี่เสาตั้งอยู่ ห้องที่สิบ ห้องไม้ birch โค้ง ห้องนี้จะมีโต๊ะทำงานประดับด้วยดอก azure bluet ตั้งอยู่ที่มุมห้อง และมีไม้ birch ที่ถูกสลักให้โค้งตั้งชิดกับผนังห้องอยู่ ห้องที่ สิบเอ็ด ห้องอาหารขนาดเล็ก ห้องนี้เป็นห้องสำหรับการรับประทานอาหาร ในห้องจะมีโต๊ะอาหารหนึ่งโต๊ะและเก้าอี้สี่ตัว ห้องที่ สิบสอง ห้องนอนเตียงเดี่ยว ในห้องนี้จะมีเตียงขนาดกลางหนึ่งเตียงและที่ผิงไฟ ที่มุมห้องบริเวณทางเข้ามีต้นไม้จิ๋วประดับอยู่ ห้องที่ สิบสาม ห้องสมุดเล็ก ห้องนี้มีชั้นหนังสืออยู่แทบทุกมุมห้องและมีที่นั่งชิดผนัง ที่นั่งจะถูกประดับด้วยดอกอาเลียม ห้องที่ สิบสี่ ห้องธงสีเทา ห้องนี้มีสิ่งที่ดูเหมือนกับแท่นบูชาตั้งอยู่ โดยจะมีทางขึ้นสองทาง และมีธงสีเทาคั่นอยู่ระหว่างทางขึ้นทั้งสอง ห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องที่มีหีบสมบัติ ซึ่งมันได้ถูกซ่อนอยู่หลังแท่นบูชา ห้องที่ สิบห้า ฟาร์มข้าวสาลี ห้องนี้จะมีฟาร์มข้าวสาลีที่คล้ายกับฟาร์มตามหมู่บ้านต่างๆ ความแตกต่างของฟาร์มมีแค่ประเภทของไม้ที่ใช้ ใบบัวที่เพิ่มมา และโต๊ะกับเก้าอี้ที่มุมห้อง ห้องที่ สิบหก ห้องตีเหล็ก ในห้องจะมีบ่อลาวากับทั่งใกล้พังหนึ่งอัน และเพื่อไม่ให้เกิดเหตุไฟไหม้ ห้องนี้ถูกสร้างด้วยหินเรียบและหินแอนดิไซต์ ห้องที่ สิบเจ็ด ฟาร์มต้นอ่อนไม้โอ๊กดำ ห้องนี้เต็มไปด้วยต้นอ่อนไม้โอ๊กดำที่ถูกปลูกเรียงกันสองชั้น นอกจากต้นอ่อนที่อยู่บนชั้นวางแล้วก็ยังมีต้นอ่อนในหีบอีกเช่นกัน ห้องที่ สิบแปด ห้องขนแกะ ห้องนี้มีกองขนแกะสามสีทับกันอยู่รกรุงรัง ห้องที่ สิบเก้า ห้องตัดไม้ ทางเข้าของห้องนี้จะถูกปิดด้วยแผ่นกระดานไม้โอ๊กดำ แต่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องลับเพราะว่าไม้จะเว้าเข้าไป ทำให้รู้ได้ทันทีเลยว่าข้างในมีห้อง ในห้องจะมีต้นโอ๊กดำและหีบที่มีขวานร่ายมนต์ ห้องที่ ยี่สิบ ฟาร์มเห็ดที่ไม่มีเห็ดเพราะ แต่ห้องนี้ก็มีหีบสมบัติ ห้องที่ ยี่สิบเอ็ด ห้องฟาร์มคู่ ห้องนี้จะมีฟาร์มสองชั้นที่เรียงกันอยู่อย่างสวยงาม ชั้นล่างจะเป็นฟาร์มฟักทอง และชั้นบนจะเป็นฟาร์มแตงโม ห้องที่ ยี่สิบสอง ห้องเก็บของขนาดเล็ก ห้องนี้มีหีบเดี่ยวมากมายที่เราสามารถใช้เป็นที่เก็บของได้ เพราะว่าหีบพวกนี้เป็นหีบเปล่า ห้องที่ ยี่สิบสาม คุก redstone ห้องนี้เป็นห้องขังขนาดใหญ่ที่ทำมาจากหิน cobble ข้างในห้องขังจะมีโต๊ะหิน cobble หม้อปรุงยาที่น่าจะใช้แทนชักโครกและที่นอน ห้องที่ ยี่สิบสี่ คุกเล็ก ห้องนี้มีโต๊ะกับเก้าอี้ผู้คุมอยู่หน้าห้องขัง ห้องขังถูกสร้างด้วยวัสดุเดียวกันกับคุก redstone และข้างในห้องขังก็มีชักโครกและที่นอนเหมือนกัน ห้องที่ ยี่สิบห้า ทางเดินไม้โค้ง ห้องนี้จะมีไม้โอ๊กดำที่ตั้งอยู่เหมือนเป็นประตูหลายบาน และถ้าเดินไปจนสุดห้องก็จะเจอกับหีบสมบัติ ห้องที่ ยี่สิบหก ห้องบันไดวน ห้องนี้จะมีบันไดวนแคบที่นำไปสู่หีบสมบัติ ห้องที่ ยี่สิบเจ็ด ห้องหัวโจร ห้องนี้เป็นห้องโล่งที่มีหัวโจรอยู่ที่ปลายห้อง ห้องที่ ยี่สิบแปด ห้องอาหารขนาดกลาง จำนวนโต๊ะกับเก้าอี้สำหรับการนั่งรับประทานอาหารของห้องนี้มีเท่ากับห้องอาหารขนาดเล็ก แต่ด้วยพื้นที่ที่มีมากกว่า ห้องนี้จะมีโต๊ะเสิร์ฟอาหารเพิ่มขึ้นมา และมี chandelier อยู่เหนือโต๊ะอาหาร ห้องที่ ยี่สิบเก้า ห้องนอนเตียงคู่ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่ถูกประดับด้วยกระถางดอกอาเลียม ในห้องจะมีเตียงขนาดกลางสองเตียง และโต๊ะกับเก้าอี้ ห้องที่ สามสิบ ห้องนอนสามเตียง ห้องนี้จะมีเตียงนอนขนาดกลางสามเตียง และมีโต๊ะสามตัว ดอกไม้ที่ใช้ประดับห้องนี้คือดอก azure blue ห้องที่ สามสิบเอ็ด ห้องสมุดขนาดกลาง ห้องนี้จะมีชั้นหนังสือสามชั้น และโต๊ะขนาดใหญ่หนึ่งตัวตั้งอยู่ที่กลางห้อง บนโต๊ะจะมีดอกไม้นานาชนิด ส่วนที่นั่งสองที่จะติดอยู่กับกำแพง ห้องที่ สามสิบสอง Master Bedroom ห้องนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีชั้นหนังสือและแจกันดอกไม้ประดับอยู่ที่หัวเตียง นอกจากนั้นก็มีโต๊ะกับเก้าอี้สำหรับการทำงานตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าห้อง ส่วนผนังห้องจะถูกตกแต่งด้วยธงลายพระอาทิตย์สามผืน ห้องที่ สามสิบสาม ห้องนอน สอง ชั้น ชั้นที่หนึ่งของห้องจะมีเตียงขนาดใหญ่และมีตู้ที่ทำมาจากไม้โอ๊กอยู่ข้างเตียง ส่วนชั้นที่สองจะมีเตียงขนาดกลางและมีหีบสมบัติอยู่ข้างเตียง ห้องที่ สามสิบสี่ ห้องทำพิธี ห้องนี้มีสิ่งที่ดูเหมือนกับแท่นบูชาที่ไม่ได้สูงมากตั้งอยู่กลางห้อง ที่ผนังมีสิ่งก่อสร้างทำมาจากหินคอโบและมีธงสีดำสองผืนแขวนอยู่ ห้องที่ สามสิบห้า ห้องรูปปั้นแมว ห้องนี้มีแมว ครับ ห้องที่ สามสิบหก ห้องรูปปั้นไก่ ห้องนี้มีไก่ ครับ ห้องที่ สามสิบเจ็ด ห้องหีบสะอาด ห้องนี้เป็นห้องลับที่มีรั้วไม้โอ๊กดำตั้งอยู่ทุกมุมห้อง และมีหีบสมบัติตั้งอยู่ระหว่างรั้ว ห้องที่ สามสิบแปด ห้องประตู The End ปลอม ห้องลับห้องนี้มีหน้าตาที่คล้ายกับห้องประตูสู่มิติ The End ใน Stronghold แต่จะเปลี่ยนบ่อลาวาเป็นขนแกะสีส้ม และเปลี่ยนประตู The End เป็นขนแกะสีเขียว บนขนแกะสีเขียวจะมีบล็อก ที เอ็น ที และหีบกับดักที่เมื่อเปิดแล้วจะจุดชนวนระเบิด การระเบิดจะทำให้ silverfish ที่อยู่ในหิน cobble ออกมา ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่ห้องนี้เป็นห้องลับและหายาก ห้องที่ สามสิบเก้า ห้องใต้หลังคา ห้องนี้เป็นห้องลับที่มีห้องลับอีกที เมื่อเข้าไปแล้วมันอาจจะดูเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่ถ้าเราขึ้นไปจะพบว่าห้องนี้มีอีกส่วนที่มีหีบสมบัติถึงสองหีบ ห้องที่ สี่สิบ คุกใหญ่ ห้องนี้เป็นห้องขนาดใหญ่ที่ถูกแยกออกเป็นสี่ห้องขัง ในห้องขังแต่ละห้องก็จะมีที่นอนและที่ปลดทุกข์ให้ห้องที่ สี่สิบเอ็ด ห้องเก็บของขนาดใหญ่ เหมือนกับห้องเก็บของขนาดเล็ก หีบคู่พวกนี้เป็นหีบเปล่า เพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บของในนี้ได้อย่างสะดวกสบาย ห้องที่ สี่สิบสอง ห้องรูปปั้นโจร ห้องนี้จะมีรูปปั้นส่วนหัวของโจรที่กำลังถือคบเพลิงอยู่ ในหัวของรูปปั้นจะมีบล็อกลาปิสลาซูลีอยู่หนึ่งบล็อก ห้องที่ สี่สิบสาม ห้องธรรมชาติ ห้องนี้จะมีทางน้ำไหลที่ทำมาจากหินแอนดีไซต์และมีต้นโอ๊กดำอยู่ที่มุมห้อง ห้องที่ สี่สิบสี่ ห้องอาหารใหญ่ เหมือนกับห้องอาหารขนาดกลาง ที่มุมห้องจะมีโต๊ะเสิร์ฟอาหาร แต่ในส่วนที่เหลือของห้องจะมีโต๊ะกับเก้าอี้มากกว่าห้องที่ สี่สิบห้า ห้องประชุม ห้องนี้มีโต๊ะตัวยูที่ประดับด้วยดอกทิวลิป และมี chandelier สองอันให้แสงสว่าง ห้องที่ สี่สิบหก ห้องสมุดใหญ่ ห้องนี้มีชั้นหนังสือขนาดใหญ่ สาม ชั้น พร้อมกับที่นั่งและโต๊ะสำหรับการอ่านหนังสือ ห้องที่ สี่สิบเจ็ด ห้องแผนที่ กลางห้องจะมีแผนที่กลางอยู่บนโต๊ะ ก็อยู่เหนือแผนที่คือ chandelier และตั้งอยู่ข้างโต๊ะแผนที่ก็คือชั้นหนังสือ ห้องที่ สี่สิบแปด ห้องสังเวียน ห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องที่มีสองชั้น ชั้นแรกมีสังเวียนที่ทำมาจากหินเรียบและรั้วไม้โอ๊กดำ ชั้นที่สองจะเป็นจุดรับชมและมีหีบสมบัติหนึ่งหีบห้องที่ สี่สิบเก้า ห้องลาวา ห้องนี้เป็นห้องลับที่หายากที่สุด ในห้องจะมีตู้กระจกลาวาที่ฐานและฝาของตู้ทำมาจาก obsidian แต่ความพิเศษของห้องนี้จริงๆก็คือบล็อกเพชรที่ซ่อนอยู่ในตู้ลาวา นั่นคือประเภทของห้องทั้งหมดในคฤหาสน์กลางป่านะครับ เราได้พูดเกี่ยวกับคฤหาสน์ห้องต่างๆของมัน และความสวยงามของมันไปแล้วนะครับ แต่ราคาล่ะ การที่จะได้ครอบครองคฤหาสน์แห่งนี้นั้นไม่ต้องใช้เงินเลยครับ แต่จะต้องข้ามศพคนเหล่านี้ไปก่อน แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องจ่ายด้วยชีวิต จะเอ๋ตัวเอง ในวิดีโอนี้ผมนำเสนอไป สี่สิบเก้า ห้องนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมี ห้าสิบสอง ห้อง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือห้องดอกแอลเลียม ซึ่งที่ผมไม่นำเสนอไปเนี่ย เพราะว่ามันมีบั๊กอยู่นะครับ ตอนนี้ทำให้ห้องนี้เนี่ยมันไม่ generate ก็คือมันจะไม่มีตามปกตินะครับ ต้องใช้คำสั่งมาแบบที่ผมทำตอนนี้ แล้วก็มีอีก สอง ห้องครับ ซึ่งมันก็คือบันไดครับ ซึ่งที่ผมไม่ได้เอาเข้าไปในวิดีโอ เพราะว่าผมมองว่ามันไม่ใช่ห้องนะครับ แค่นี้ครับ เจอกันครับ จิ้ว